สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับนุนุเอียครับ <laughs> อันนี้คือที่เราไปหาในป่าเนี่ยก็ เจอนะครับ มันก็จะดีขึ้นมานิดนึงแต่เราต้องไปหาเพิ่มมาอีก ก็ยังไม่ใช่ตัวมันนะครับ นะครับผม อุ๊ยมีคนอยู่บนเสาด้วย ใครเอ่ย <laughs> โอ้ครับ สุดยอดเลยครับ อยู่บนเสาคนเดียว นี่ดูครับผม นี่ครับนี่เป็นเสียงกวนนะครับ เสียงกวน ตอนนี้เรากำลังหาว่ามันเกิดจากอะไรนะ เราต้องหาต่อไป เสียงฮึมเสียงฮึมเรียกเสียงฮัม นี่อันนี้คือสายที่เราต่อขึ้นไปข้างบนเพื่อไปเชื่อมกับสายหนึ่ง นี่ครับนี่ เก็บสายแล้วเราต่อสองเส้น ครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ